ครับผมรายการบ้านป้ายแดงคลิปนี้ผมจะพาไปหาเนื้อคู่ เอ้ย ไม่ใช่ไปหาแบบบ้านดีๆกันที่บ้านและสวนแฟร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริษัท SC Grand รับสร้างบ้านนะครับ ซึ่งงานบ้านและสวนแฟร์ Select สองพันยี่สิบสอง ก็จัดวันที่ สิบเก้า นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ที่ไบเทคบางนา เห็นไหมครับว่าที่นี่เขามีแบบบ้านหลากหลายให้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีจุดขายเด่นนั่นก็คือการเป็น Intelligent Home นะครับรายแรกๆของประเทศไทยนะครับ ซึ่งความเป็น Intelligent Home นะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นความสะดวกสบายการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยการผสมผสานเทคโนโลยี Smart Device เข้ากับตัวบ้านนะครับ เช่นการเก็บข้อมูลแบบ เอ็น เอ เอส System อุปกรณ์ Smart Device ต่างๆ และระบบ Home Automation นะครับ ซึ่งจะทำให้บ้านมั่นคงอยู่สบายและประหยัดพลังงานนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์ ณัฐราวงศ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท SC Grand รับสร้างบ้านครับเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน
ครับผม
หรูอัจฉริยะนะครับรายแรกๆของเมืองไทยครับ
อืม
วันนี้เราก็นำโมเดลนะครับ บ้านที่เรามีเนี่ยมาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะครับพร้อมทั้งมีโปรโมชั่น
อืมครับ
พิเศษในงานเนี่ยนะครับ บ้านและสวนแฟร์นะครับ อันนี้เป็นแบบบ้านใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
อืม
ขนาดประมาณ แปดร้อย ตารางเมตรนะครับ ก็จะเป็นบ้านทรงยุโรปนะครับ แต่เป็นโมเดิร์นยุโรปแล้วก็จะมีฟังก์ชันเนี่ย ครบถ้วนนะครับ เรื่องของระบบอัจฉริยะก็ให้จัดให้เต็มนะครับ ถ้าท่านสนใจที่จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ก็ติดต่อหรือตามอ่า Facebook Page ที่ SC Grand รับสร้างบ้านได้เลยครับ
อืมครับผม
ส่วนอันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งหลังใหม่
ครับผม
นะครับ
อ่าพี่พาไปดูหน่อยครับ
หลังใหม่ที่ ที่ สร้างมาพร้อมกันนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นก็ขนาดเดียวกันนะครับ ประมาณ เกือบเกือบแปดร้อยตารางเมตรนะครับ ก็จอดรถได้สี่คันเหมือนกัน แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นโมเดิร์น tropical นะครับ
อืม
จุดเด่นของมันก็คือจะมีผนังฉลุลายนะครับ แล้วก็เส้นสายที่เป็นโมเดิร์นทำให้บ้านเนี่ยดูกว้าง
ครับผม
และแน่นอนนะครับ ระบบอัจฉริยะของบ้านเนี่ย ก็จะมีเหมือนกันทุกหลังเลย ก็คือเหมือนหลังใหญ่หลังนั้นเลยครับ
อืม ของเรารับสร้างบ้านรับออกแบบปรึกษาครบวงจรหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆ เราเป็นธุรกิจรับสร้างบ้านที่เรามีแบบ
อืม
มาตรฐานให้ลูกค้าเลือกนะครับ
อืม
ทีนี้โอเค แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน เราสามารถใช้แบบของเราที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมาปรับเพิ่ม ปรับแก้ ปรับลดนะครับ
อืม
เพื่อให้จัดความต้องการให้ตรงกับความต้องการของครอบครัวเนี่ยได้ง่ายนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะไม่ได้แพงมากเพราะว่า เอ่อเราดีไซน์ไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งสปงสเปคเนี่ยเราจะมี
อืม
สเปคให้เลือก
อืม
จนท่านพอใจ
อืมครับผม
ตอนนี้เราจัดบูธอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ บ้านและสวนแฟร์นะครับ ท่านใดที่สนใจหรือคิดจะสร้างบ้านนะครับ อย่าพลาดที่จะมาชมนะครับ อย่าพลาดที่จะมาชม ราคาที่ในงานนี้นะครับ เป็นราคาที่เราจัดเป็นพิเศษสำหรับปีนี้แล้วผมเข้าใจว่านะครับ ผมคิดว่า อ่าภายในปีนี้ราคาที่งานเนี้ยของ SC Grand เนี่ยจะเป็นราคาที่พิเศษที่สุดแล้วครับ
อือฮึขอบคุณครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม